วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เราอยู่ที่บ้านซำตำบลลังแล้งอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ ซึ่งออกจากอำเภอเมืองนะคะ วิ่งเส้นนี้จะทะลุไปหาราศีสไลได้ค่ะ เส้นนี้เราผ่านบริเวณจุดน้ำท่วมมาด้วย โอ้โห เราเจอสภาพหลังจากน้ำท่วมมาเนาะ เรามาตรวจแปลงค่ะ อายุปีกับ หก เดือนเนาะประมาณนั้นนะคะ
ปีหกเดือน
ดูแขนคนค่ะ กับต้นไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ตรวจค่า พี เอช ในดินค่ะ แล้วก็ดูยอดของเขาสวยมากเลยค่ะ มีการแตกรายงานเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางต้นก็มีน้ำยางออกมาแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ วันนี้ตรวจ ห้า จุดนะคะ ของแปลงนี้ เย้
เรามาตรวจแปลงของที่นักสรรพากรโอ้โหเห็นไหมคะแมวงูหัวลี่ของเราสวยงามมากเลยค่ะ
ปีนี้ยังไม่ถึงปีครึ่ง
โอ้ยังไม่ถึงปีครึ่งด้วยเหรอคะต้นใหญ่
ปี
เท่า
สองเดือน
ใหญ่เท่าแขนแล้วนะคะใหญ่กว่าแขนอีกเห็นไหมคะว่าเราสามารถปลูกแซมมีมะละกอปลูกแซมได้มะม่วงปลูกแซมได้นะคะเห็นไหมคะมีลูกยอโห
ยอ
ปลูกผสมผสานกันยังงามได้ขนาดนี้เลยค่ะสุดยอดเลย
มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจวัดค่าดินกันนะคะ
โอเค